ผมช่องไอป่านหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ชมเกี่ยวกับ กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เปลี่ยนใน เจ็ดพัน กิโลนะครับ ของ navara np300 นะครับ เติม B10 นะครับ ก็รอบแรกผมเปลี่ยนไปตอนที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับ หกหมื่นห้าพัน โล อันนี้ เจ็ดพันสองร้อย กิโลนะครับ ก็อันนี้ เป็นลูกที่สองนะครับ อันนี้ลูกใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ อันนี้คือ ยี่ห้อเดียวกันก็คือลูกที่สองกองกองเทียมนะครับ อ่า กองเทียม อันนี้คือลูกแรกที่ว่าเปลี่ยนรอบแรกนะครับ ที่ว่า สองหมื่น ห้าพัน โลที่อัพคลิปแรกนะครับ อันนี้คือลูกที่สอง จะมาเปลี่ยนนะครับ ที่ เจ็ดพัน กิโล ว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับ มาติดตามกันนะครับ ครับก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็มี นี่ครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ หรือว่าประแจเบอร์สิบสองก็ได้ หกเหลี่ยมสี่มิลนะครับ สี่มิล แล้วก็ตัวทีเบอร์สิบหรือว่าประแจเบอร์สิบก็ได้นะครับ แล้วก็ไขควงปากแบนเอาไว้งัดนะครับ แล้วก็คีมบีบ คีม คีมล็อกก็ได้ ที่ว่าสามารถบีบท่อยางได้นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็แกะตัวปั๊มยักษ์นะครับ หรือว่าฝียักษ์นะครับ ที่ยักษ์น้ำมัน ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็ คลายกิ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับเอาตรงนี้ตรงนี้ก็ คลายดึงออกมา แล้วก็ ดึงท่อออกเลยนะครับ แล้วก็หาที่เหน็บไว้นะครับ แล้วก็แกะท่ออีกสามเส้นนะครับ มี ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมสามเส้นนะครับ อ่าครับ แกะเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งเส้น สองเส้น แล้วก็สามเส้นนะครับ ตัวนี้นะครับพลาสติกเรานะครับ พยายามอย่าบิดซ้ายบิดขวานะครับ เพราะว่ามันจะหักได้นะครับ มันจะ ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ แล้วก็ถอดน็อตเบอร์สิบนะครับ สองตัว ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถอดเหล็กออกกันนะครับ แล้วก็มาดึงกิ๊บล็อกนะครับ จะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็ กดนะครับ กด กดแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ สองตัว นี้กับตัวนี้ แกะซ็อกเก็ตหรือปลั๊กไฟออกแล้วนะครับ ก็มา แกะน็อตเบอร์สิบสองออกนะครับ เป็นตัวดำนะครับ นี่นะครับ สองตัว นี่หนึ่ง สองตัวนะครับ ครับ ถ้าแกะน็อตสิบสองแล้วนะครับ ก็แกะกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับ เป็นกิ๊บล็อกสายไฟนะครับ เพราะว่าตอนเรายกขึ้นมันติดนะครับ ก็เอาออกด้วยนะครับ กด กดลงแล้วก็ยัดลงไปนะครับ ก็แกะหมดแล้วนะครับ ก็สามารถยก ขึ้นมาได้เลยนะครับ ครับ แล้วก็เอาหกเหลี่ยมสี่มิลนะครับขันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ห้าตัวออกแล้วก็ใช้ไขควงแบนนะครับ งัด มันจะมีรูให้งัดนะครับตรงนี้นะครับ เสียบปุ๊บแล้วก็งัดเลยนะครับ แต่ถ้างัดบริเวณแถวนี้ก็ ก็ได้นะครับแต่ก็เขาจะมีรูให้งัดรูให้งัดอยู่นะครับตรงนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิด งัดฝาออกแล้วครับก็ดึงออกเลยนะครับก็พยายามระวังนะครับระวัง ระวังปีกเวลางัดนะครับโอ้ย ระวังปีกเวลางัดครับมันจะงอนะครับเดี๋ยวปิดไม่สนิทนะครับเพราะมันจะมีโอลิงอยู่ อ่ามาดูกันนะครับ B สิบ เจ็ดพัน กิโลของ navara np300 อ่า นี่ครับ เจ็ดพัน กิโล กองเทียบ ลูกลูกแรกที่ใส่ไป ครับดูเนื้อกรองนะครับ ก็ เจ็ดพัน กิโลดำยังไม่ทั้งลูกนะครับ ถ้าคิดว่าถ้าหมื่นโลก็จะอาจจะ มากกว่านี้หน่อยนึง แต่ถ้า สองหมื่น โลผมคิดว่าน่า น่า น่าจะดำทั้งทั้งลูกนะคิดว่านะ อ่าเดี๋ยวมาดูก้นกรองเอ่อ ตูดถ้วยนะครับว่ามันมีเศษตะกอนไหมนะครับ เอ่อไม่มีนะครับสะอาดนะครับ อ่า เปรียบเทียบกันชัดๆนะครับเดี๋ยว นี้ ลูกใหม่กับลูกเก่านะครับ ผมเติม ถ้าเติมปั๊มนะครับผมขอไม่พูดชื่อครับบอกเป็นสีแล้วกันนะผมเติมปั๊มสีเขียว แล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับสามปั๊มที่เติมบ่อยนะครับถ้าปั๊มสีฟ้าผมไม่ค่อยได้เติมนะครับนานๆจะเติมทีนึง ก็รถผมใช้ประมาณ บี สิบ นะครับรถผมรถปีสิบแปดนะ เอ่อตอนตอนนี้ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าโลนะ ก็โดยรวมก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ให้ดูเนื้อกรองเนื้อผ้าของตัวกรองกันชัดๆนะครับ เปลี่ยนเองครับซื้อมาว่าสิบบาท เทียบใช้ได้เหมือนกันนะผมใช้งานผมว่าไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวลองดูข้างในเนื้อ โอเคอยู่นะครับ ครับก็เดี๋ยวมาประกอบกันนะครับก็ของที่มันแถมมานะ ก็เดี๋ยวจะ มันจะมีน็อต หกเหลี่ยมมาให้เลยแล้วก็โอลิง โอลิงกลมๆนะครับแล้วก็ลิงขอบโอลิงขอบจะใส่ตรงขอบฝานะครับนี่นะครับ เห็นไหม ก็งัดออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคครับเราเปลี่ยนกันครับ ถ้าประกอบตัวกรองใส่เสร็จแล้วก็ขันน็อตยึด ให้เรียบร้อยนะครับ ก็โอลิงตัวดำนะครับถ้าเป็นโอลิงตัวดำตัวดำเล็กนะผมลืมบอกว่าเออมันจะเป็นตัวนี้นะครับต้องแกะตรงนี้ นี้นะครับแล้วก็หมุนตูดนะครับเปลี่ยนอยู่ตัวล่างนะครับโอลิงดำ ตัวเล็กๆนะก็เสร็จแล้วก็ยกนะครับใส่ได้เลย ก็เหมือนเดิมครับ ใส่ นี่นะครับ ครับก็ใส่ปุ๊บก็ วางปุ๊บขาน็อตเบอร์สิบสองตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ สองตัวแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกที่เดิม นี่คือกดปุ๊บแล้วก็ซ็อกเก็ตกิ๊บล็อกตรงนี้ใส่ไปแล้วก็ตัวล่างนะครับ ปุ๊บแล้วก็ใส่ท่อยางหนึ่ง สองสามสี่นะครับ ยางสี่เส้นแล้วนะครับนี่นะครับ ครบปุ๊บ ก็ตอนใส่นะครับระวังนะครับตัวนี้นะครับสำคัญตรงเนี้ย พยายามอย่าอย่าโยกแรงนะครับเดี๋ยวมันจะหักนะครับ เพราะเคยเจอแบบคนในขับในกลุ่มนะครับ ออกมาหาอยู่ว่ามันหัก แล้วก็ใส่ ที่ยึดฟีดแยกนะครับเบอร์สิบสองตัวนะครับ ก็ขันน็อต ประแจเบอร์สิบหรือว่าตัวทีเบอร์สิบก็ได้นะครับ จริงๆมันก็ไม่ยากนะครับเพราะ เพราะเครื่องมือใช้แค่สามสี่ชิ้นไม่ยากมาก ก็ตัวที ขันได้เลย ขันแค่เอาตึงมือนะครับไม่ได้อันนั้นมาก ตึงมือตึงมือพอ กุญแจก็ง่ายนะครับทีก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ฟีดแยกล็อกนะครับให้เข้า ที่ผมเคยเจอนะครับพยายามอย่าบิด บิดขึ้นบิดลงตรงนี้นะครับอย่าบิดขึ้นบิดลงมากเพราะว่ามันจะมีโอลิงตรงนี้นะครับ มันจะทำให้มันรั่วได้นะครับที่ผมเคยเจอนะ อ่าแล้วก็เราก็มาแยกกันเลยนะครับ แยกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะแข็งนะครับ แยกไปเรื่อยๆให้แบบมันตึงมือจนแบบบีบไม่ค่อยลงเลยนะครับ เรื่อยนะครับ แยกจนกว่านะครับผมกดแรงนะนะบีบบีบบีบไม่ลงเลยนะครับเนี่ย นะแข็งแข็งแล้วนะ บีบไม่ลงเลยทุกๆทีมันจะครึ่งหนึ่งนะครับแข็งแล้วปุ๊บ พอแข็งแล้วก็ลอง สตาร์ทรถได้เลยนะครับ ปึ๊บหนึ่ง อ่าครับชึ่งเดียวติดเลยนะครับ ไฟหน้าจอไม่มีโชว์นะครับปกตินะครับ ปกตินะครับ ลองยัก ลองมาลองมาเร่งดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะมันยังไม่เติมนะครับลองเร่งดู ครับก็ ปกตินะครับ กับระยะ ทาง เจ็ดพัน กิโลครับ B สิบ ของ navara N P สามร้อย ไม่มีปัญหานะครับกับกองเทียบผมใช้แล้ว ก็เอามาพูดให้ฟังนะครับว่าโอเคหรือไม่โอเค สำหรับผมนะครับในราคา กองเชื้อเพลิงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถือว่าก็คุ้มนะครับเปลี่ยนเอง ไม่ได้ได้เสียเงินเพราะว่าถ้า ช่วงนี้ด้วยนะครับโควิดนะครับก็ ประหยัดเงินไม่ได้เยอะเลยนะครับ ก็ ลองไปทำกันเองดูนะครับก็ยังไงหากสงสัยหรือยังไงก็ถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับ หากผิดพลาดประการใดทางช่องผมขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ